ไปรู้จัก SQ4R เทคนิคการอ่านหนังสือที่จะทำให้คุณจำได้ดียิ่งขึ้น พอดีไปเจอเทคนิคหนึ่งมานะครับ ที่จะช่วยทำให้เราอ่านหนังสือทั่วไปอ่าน textbook และสามารถจำได้ดีขึ้นผ่านการเอามันมาจดโน้ตเนาะไปดูกันว่า SQ4R เป็นแบบไหนบ้าง แน่นอนเลยเทคนิคนี้มีอยู่ 2 ขั้นตอนที่ต้องทำเนาะหนึ่งคือการอ่าน 2 คือการจดโน้ตเพื่อจะทำให้เราจำและเข้าใจมันได้ดีขึ้นไปเริ่มที่ S กันก่อน มาจากคำว่า survey เนาะจริงๆมันคือการสแกนหนังสือคร่าวๆ skim คร่าวๆ สมมุติผมจะอ่านหนังสือเล่มนี้เนาะผมก็เอามาเปิดเลยว่าหน้าปกคืออะไรสารบัญพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อ่านคร่าวๆแบบ skim ผ่านเร็วๆเนาะดูปกหลังดูคำนำแล้วลองดูว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะบอกอะไรเรา เรามีชุดความรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้หรือวิชานี้อยู่บ้าง step ที่2นะครับเดากันถูกแน่นอน question question ตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไร ถ้าจะทำให้มันจับต้องได้เอาสมุดโน้ตขึ้นมาแล้วเขียนชุดคำถามไปเลยว่าเล่มนี้ที่เราจะได้อ่านเราอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเล่มนี้บ้าง เหมือนสร้างความ curiosity ความอยากรู้อยากเห็นกับตัวเองเนาะว่าโอเค เรากำลังจะหาคำตอบหลาย ๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้เขียนมันไว้ก่อน ดูจากหน้าปกดูจากคำนำดูจากสิ่งที่เขาพูดแล้ว มีอะไรที่เราอยากรู้เพิ่มเติมบ้าง มันจะช่วยกระตุ้นให้เราเหมือนไปค้นหาคำตอบมากขึ้นระหว่างเราอ่านหนังสือเล่มนี้ เอาไปเริ่มที่ 4R กัน R ตัวแรกเลยคือ read to answer หลังจากเราตั้งคำถามแล้ว ระหว่างที่เราอ่านแบบจริงจังมากๆ อ่านแบบลง detail มากๆ พยายามหาคำตอบเพื่อตอบคำถามสิ่งที่เราตั้งเอาไว้หน่อย อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราโฟกัสกับการอ่านได้ดีขึ้น แล้วเราก็เหมือนเติม dot ของความรู้อะสิ่งที่เราอยากรู้กับสิ่งที่เราได้รู้และมาเชื่อมโยงกัน มันก็จะทำให้ความทรงจำของเรามีประสิทธิภาพดีขึ้น อันที่2นะครับ recite เนาะคือจดสรุปหลังจากความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว มาจดเป็นภาษาตัวเอง จดโน้ตสรุปความเข้าใจตัวเอง ลองจดไปก็ได้ว่าคำตอบที่เราได้จากคำถามที่เราตั้งคืออะไรบ้าง R ที่ 3 ครับ relate เชื่อมโยงกับชีวิต เขาบอก R ตัวนี้เป็น R ตัวใหม่ จริงๆ มันมีแค่ 3R แต่ทฤษฎีใหม่บอกว่ามี 4R มันคืออะไร มันคือการเอาความรู้ที่เราได้มาคำตอบที่เราได้มา ลองไปเชื่อมกับ dot ที่เรามีดิ วิชาไหนที่เราเคยเรียนรู้หรือเรื่องไหนที่เราเคยเรียนรู้ที่มันเกี่ยวข้องกับหนังสือเล่มนี้บ้าง แล้วเราลองเชื่อมโยงกันซิสรุปไปก็ได้ว่า อ๋อ เรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตของเรา อ๋อ เรื่องนี้เกี่ยวกับวิชานี้ เรื่องนี้เคยอ่านมาแล้วที่นี่ มันดูลิงก์กันหมดเลย มันจะทำให้ความทรงจำของสมองมันเชื่อมโยงกัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการจำให้เราจำได้นานมากขึ้น สมองเราชอบเรียนรู้จากการเกี่ยวโยงกับความรู้เดิมของตัวเองนะครับ R ตัวสุดท้าย review สุดท้ายแล้วถึงกระบวนการอ่านและการจดโน้ตจะดีแค่ไหนเนาะ แต่สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ด้วยธรรมชาติของมนุษย์เราลืม 33% ใน 1 วัน ดังนั้นเราต้องกลับมันมารีวิวครับ ลองมาอ่านซ้ำๆในโน้ตที่เราสรุปไว้ว่าเราเรียนรู้เรื่องนี้อะไรบ้าง คำตอบไหนที่เราได้จากการตั้งคำถามไว้บ้าง ก็จะเปลี่ยนจากความทรงจำระยะสั้นไปเป็นความทรงจำระยะยาว ลองมาใช้กันดูนะครับกับคนที่ต้องอ่านหนังสือบ่อยๆ อ่าน textbook บ่อยๆ SQ4R เทคนิคนี้น่าจะช่วยให้คุณอ่านหนังสือดีขึ้นได้แน่นอน